จงนึกถึงความน่าละอายความน่ากลัว ในการที่จะไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดว่าตัวกูว่าของกู โดยว่าโดยที่แท้แล้วความยึดมั่นว่าตัวกูของกูนั่นแหละทำให้ถูกสุนัขด่า ทำให้ถูกลิงด่า หรือถูกอะไรอะไรด่าไปหมด ว่ามนุษย์นี่มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูว่าของกู ไม่มีอะไรบริสุทธิ์สะอาดที่ตรงไหนเลย เดี๋ยวนี้วันหนึ่งคืนหนึ่งนี้เรียกว่าเป็นวันพระธรรมแล้ว ช่วยกันชำระชะล้าง อย่าให้ เกิดสิ่งที่ไม่ใช่พระธรรมขึ้นมาในจิตในใจ กล่าวคือความยึดมั่นถือมั่น แต่ให้มีพระธรรมคือความไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่เป็นประจำ แล้วเอิบอาบซึมซาบเยือกเย็นอยู่ด้วยรสของพระธรรมนั่นเถิด ถ้าทำอะไรไม่เป็น ก็ทำตามอย่างก้อนหินต้นไม้ก็แล้วกัน ไปหาที่สงบแล้วนั่งดูมันว่ามันแสดงอาการอย่างไร แล้วก้มหูลง ฟังมันว่ามันพูดอย่างไร แล้วก็พยายามทำตามที่มันพูด หรือมันแสดงให้ดู ก็จะถูกต้องตามคลองของพระธรรมทุกอย่างทุกประการโดยไม่ต้องสงสัยเลย นี่แหละมันสะดวกได้ง่ายได้หรือเปล่าในการที่จะมี วันพระธรรมกันที่นี่ ในลักษณะแห่งความใกล้ชิดกับธรรมชาติอย่างนี้ ซึ่งเป็นการจัดไปตามวัตถุประสงค์ของการมีสวนโมกข์ตั้งแต่ต้นมาจนบัดนี้ วันอาสาฬหปุณณมีในทางศาสนามีความหมายว่าเป็นวันพระธรรม ในลักษณะอย่างนี้วันนี้จึงกลายเป็นวันทางศาสนาขึ้นมา ไม่ใช่เป็นวันในปฏิทินแล้ว เมื่อเป็นวันทางศาสนาขึ้นมาแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ สำหรับ ที่จะ เป็นเครื่องระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าจะเป็นเครื่องตักเตือนตนด้วยตน หรือว่าจะเป็นการเอาชนะ สิ่งซึ่งเป็นข้าศึกให้ได้ ถ้าเราจะเรียกกันอย่างภาษาชาวบ้าน เดี๋ยวนี้ ซึ่งเขาชอบเรียกกันว่าชัยชนะชัยชนะ แม้ว่าคำนี้จะเป็นคำพูดที่พูดไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น แต่มันก็เป็นคำที่มีความหมายดีอยู่ ถ้ารู้จักใช้ถูกวิธี มันก็จะนำไปสู่ความหลุดพ้นได้เพราะว่าชนะนั้นดีกว่าแพ้แน่นอน แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนไปอีกอย่างหนึ่งว่าอย่ารู้จักแพ้อย่ารู้จักชนะเลย ให้อยู่เหนือความแพ้และความชนะเสมอไป นั่นแหละคือความหมายของคำว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น แต่เดี๋ยวนี้สมมติว่าเราอยู่กับพวกคนที่เขายังไม่ถึง ขนาดที่จะอยู่เหนือแพ้และชนะ ยังต้องการชนะกันอยู่ ก็เอาพลอยชนะกับเขาไปด้วยก็ได้ แต่ว่าชนะให้มันถูกทาง ให้มันเป็นชนะจริงๆวันพระธรรมต้องเป็นวันชนะ ชนะอะไร ก็ชนะข้าศึก อะไรเป็นข้าศึกที่สุดก็คือกิเลส หรือความยึดมั่นถือมั่น ด้วยความเขลาความหลงว่าเราว่าของเรานั่นเอง ชนะสิ่งนี้ได้เป็นการชนะทั้งหมด และชนะประเสริฐที่สุดด้วย วันนี้ต้องเป็นวันชนะ วันพระธรรมต้องเป็นวันชนะคือพระธรรมชนะแก่อธรรม หรือว่าความดับทุกข์ ชนะ ความทุกข์ ก็เหมือนกันหมดคือมีความหมายเหมือนกันหมด ทีนี้มีเรื่องที่น่านึก อยู่เรื่องหนึ่ง คือวันในระยะนี้มันพ้องกับสมัยที่ว่า มนุษย์สามารถไปดวงจันทร์ แล้วกลับมาได้ เขาตะโกนกันทั่วโลกอย่างระบือลือชาทีเดียวว่าชัยชนะของมนุษย์ชัยชนะของมนุษย์ ชัยชนะสูงสุดของมนุษย์ ไม่เชื่อก็ไปฟังดูทางวิทยุทางทีวีทางอะไรต่างๆเถอะจะได้ยินแต่คำว่าชัยชนะของมนุษย์ ส่วนคนที่ไม่อ่านหนังสือพิมพ์ไม่ฟังวิทยุก็ไม่รู้ก็ตามใจ แต่ว่า มนุษย์ส่วนมากในโลกเวลานี้พูดถึงชัยชนะของมนุษย์ที่ไปดวงจันทร์ได้และเรียกว่าชนะดวงจันทร์ นี่มันก็ แสดงว่ามนุษย์นี่ก็มัวเมาในชัยชนะ ต้องการชัยชนะ พอมองเห็นลู่ทางที่จะพูดออกมาได้ว่าชนะชนะแล้วก็เป็นพูดทันที ก็พูดกันมากพูดกันอย่างยิ่งว่าชัยชนะของมนุษย์ บางคนพูดไปถึงว่าชนะดวงจันทร์พิชิตดวงจันทร์ได้อะไรทำนองนี้ ก็ล้วนแต่เป็นชัยชนะของมนุษย์ ที่นี่เราก็มาพอดีกันเข้ากับวันนี้ซึ่งเป็นวันพระธรรม เป็นวันชนะของมนุษย์เหมือนกัน นี่อาตมาขอเถียงขอแย้ง ขอทวงสิทธิอะไรก็ตามใจ มาวันนี้ก็เป็นวันชัยชนะของมนุษย์เหมือนกัน พวกนั้นเขาพูดว่าไอ้วันที่ไปดวงจันทร์ได้นั่นก็เป็นวันชัยชนะของมนุษย์ มันเลยมาพบกันข้าวว่าชัยชนะของมนุษย์เนี่ยมันยังไงกันแน่ อาตมาถือว่าวันที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ ชนะกิเลสเอาธรรมะนี่มาสอนให้มนุษย์ปฏิบัติตามได้นี่แหละคือวันชนะของมนุษย์ โดยเฉพาะคือวันอาสาฬหบูชานี่เอง <coughs> ว่าถืออย่างนี้ <coughs> นี่พวกหนึ่งเขาถือว่าชนะสูงสุดของมนุษย์คือไปดวงจันทร์ได้ แล้วก็เพิ่งมีไม่กี่วันนี้เอง <coughs> นี่ท่านทั้งหลายจะเอาอย่างไหน <coughs> จะเอาชัยชนะอย่างไหน หรือจะเห็นด้วยกับฝ่ายไหนจะร่วมวงร่วมมือกันกับฝ่ายไหน ดูไปก็คล้ายๆกับว่า สมัครเข้าพวกไปดวงจันทร์เสียมากกว่า อ่านหนังสือพิมพ์กันเป็นยกใหญ่ดูทีวีกันยกใหญ่ฟังวิทยุกันยกใหญ่ เข้าร่วมแรงกันกับพวกไปดวงจันทร์ทั้งนั้น <coughs> ก็หมายความว่าคนเหล่านั้น กำลังหลงชัยชนะของมนุษย์ในทางวัตถุ คือไปดวงจันทร์นั่นเอง เป็นที่น่า นึกน่าคิด แล้วก็คิดต่อไปว่ามันน่าหัวเราะ หรือว่ามันน่าบูชาเลื่อมใสอย่างไรกันแน่ <coughs> ดูมันออกจะสับสนกันไปหมด บางทีก็เป็นพุทธบริษัทเป็นพระเป็นเณรได้ซ้ำไป ก็พลอยไปชัยชนะของมนุษย์ที่ดวงจันทร์นั่นด้วยเหมือนกัน ลืมพระพุทธเจ้าลืมพระธรรมลืมพระสงฆ์ไปหมดเลย ไม่รู้ว่าชัยชนะของมนุษย์และเป็นชัยชนะสูงสุดและแท้จริงนั้นมันอยู่ที่ไหน ถ้ายอมรับชัยชนะ ด้วยกันทั้งสองฝ่าย มันก็ต้องแบ่งแยกกันว่า เป็นชัยชนะทางวัตถุอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นชัยชนะทางจิตใจอีกอย่างหนึ่ง การไปดวงจันทร์ได้และชนะดวงจันทร์ได้นั่นมันก็คือชนะทางวัตถุ เพราะว่าดวงจันทร์นั่นเป็นวัตถุ และความประสงค์ของผู้ที่จะไปดวงจันทร์ก็เป็นเรื่องทางวัตถุล้วนๆชัยชนะที่ไปดวงจันทร์ได้เป็นชัยชนะทางวัตถุ ชนะวัตถุดูมันก็น่าหัว เพราะมันไม่เกี่ยวกับความทุกข์ความทุกข์นั้นเป็นเรื่องจิตใจ ทีนี้เราต้องการสันติภาพ สันติภาพมันเป็นเรื่องของจิตใจ แล้วจะไปชนะดวงจันทร์ซึ่งเป็นวัตถุมันจะเข้ารูปกันได้อย่างไรก็ลองไปคิดดู ในที่สุดก็ต้องหันมามองกันใน แง่ในทางจิตทางใจในทางวิญญาณ ว่าความชนะก็ตามสันติภาพก็ตาม มันต้องเป็นเรื่องทางจิตใจ เพราะฉะนั้นวันนี้น่าสนใจ กว่าไปดวงจันทร์ตั้งหลายร้อยหลายพันเท่า